สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวกึ่มนะครับ บ่าวกึ่มเป็นคลิปแรกนะครับ มาพ้อพี่พ้อน้องมื้อนี้ บ่ได้มาแบบมีความสุขแบบม่วนคือหมู่เพิ่นนะครับ แล้วก็บ่ได้กิน แต่ว่าสิพามาเบิ่งสิ่งหนึ่งที่ว่าอยากให้คนเฮาได้เห็นนำกันหลายๆ นะครับ ภัยแล้งครับ <laughs> บ้านบ่าวกึ่มนี่แหละ โอ้ แต่มันแล้งคักปีนี้ เบิ่งเด้อครับ อยู่เสนางคนิคมเฮานี่ครับ เบิ่งเด้อ ข้าวเบิ่งติล่ะ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ เปิดตัวบ่าวกึ่ม แต่ว่ามาแบบบ่ค่อยสวยหรูปานใด มาพ้อกับภัยแล้ง สำหรับมื้อนี้นะครับ วันที่ 27 กรกฎาคมนะครับ 2563 เห็นบ่พี่น้อง ปกติกะคือสิ โอ้ย ข้าวแตกกอเขียวจนพูนพู้นละ เวลาอยู่นี่ก็บ่าย 3 กว่าแล้ว เบิ่งพี่น้อง เป็นตาได้กินบ่ข้าว เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ก็ขอฝากแหน่นะครับเด้อ ฝากทางผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องแบบใดติ ก็ซ่อยเหลือชาวไร่ชาวนานี่แหละครับ พอมีวิถีทางพอสิแก้ไขซ่อยกันได้บ่ มันสิมีข้าวกินบ่ล่ะปีนี้ แดดก็ โอ้ย เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกไฮ่หนึ่งครับ พี่ล่ะพี่น้อง เอ้ย นาก็บ่เป็นนาโนนปานใดเด้นี่ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง เอ้ย จะได้กินบ่ข้าวปีนี้ คือแล้งคักแท้ โอ้ย บ่เคยพบเคยพ้อใน 200 ปีพู้นละ คือผมว่า ก็ฝากแหน่เด้อครับเด้อฝากกดไลก์กดแชร์ไปให้ฮอด ผู้เพิ่นมี อำนาจ พอสิ ช่วยเหลือประชาชนชาวนาของเราได้แหน่ บ่ได้กินข้าวได้แบบนี้ เบิ่งน้ำลงสาครับพี่น้อง ลงสาก็ขอดเบิดล่ะ เอาจั่งซี้ล่ะโอ้ เบิ่งครับพี่น้อง เอา ทิศทางดำ ก็เลยโตนเนาะ มันสิรอดบ่ล่ะคันฝนมา ได้ยามใดบัด โอ้ มาช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับเด้อโอ้ย ฝนเทียมก็คือบ่มีเนาะปีนี้เนาะ ครับพี่น้อง ตายต่อกัน พื้นที่เป็น โอ้ยผมว่าแบบ 500-600ไร่เกือบ1,000ไร่พู้นตั่วนี้ บ่าวกึ่มย่างบ่ทั่ว สภาพเดียวกันเลยครับ ท่อเตรียมมาไว้ใส่นาใส่น้ำ คือสิแล้วล่ะบ่จักดอกปีนี้ ครับ พู้นฟากทุ่งมันก็แห้ง ตอนนี้ครับ นี่กำลังตามกันไปแล้วนี่ ผู้บ่ทันได้ดำก็มี ทันหว่าน ผมไปเบิ่งน้ำลงสา เออ สำรวจน้ำลงสานะ ยองเอากันเหยียบต้นข้าวเพิ่น เอ้ย เบิ่งน้ำติครับ แห้งกินๆเลย โอ้ ตะลิโตนเนาะพี่น้องชาวนาเราเนาะ โอ้สิได้ข้าวไสแล้วมากินปีนี้ โอ้ย แล้วมันไหม้ครับ ไหม้แล้วเอ้ย จักแดดจักแห้งใส่กัน เบิ่งอีกท่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ข้างๆ กัน แห้งครับ โอ้ย ฝนมาก็สิฟื้นบ่นี่ ฝากเลยนะครับ พ่อพี่น้องเฮา ผู้ใดได้เบิ่งก็ประชาสัมพันธ์ให้แหน่ ฝากต่อๆ กันไป เพราะเป็น ให้ได้เบิ่งได้ฮู้นำกัน โอ้ อากาศปีนี้แล้งคัก พู้น เอ้ย เอา เบิ่งไปหลายก็สิเห็นหลาย เอาเป็นว่าส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ จะได้กับบ่าวกึ่มก็ขอฝากไว้นำแหน่ น้องใหม่ในวงการ ในช่องบ่าวกึ่มเสนางนะครับ ฝากติดตามให้นำแหน่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ